น้องแครอทแมวจรสู้ชีวิต เรื่องราวของน้องจะเริ่มต้นที่ อี พี นี้เป็น อี พี แรก และพี่หมอขอฝากให้เพื่อนๆติดตามเรื่องราวของน้องไปเรื่อยๆ แล้วรอดูว่าตอนจบของเรื่องเล่านี้จะเป็นยังไง และนี่คือภาพวันแรกที่น้องแครอทมาพบพี่หมอ ซึ่งมาด้วยภาวะ heat stroke หรือโรคลมแดด น้องอุณหภูมิร่างกายสูงถึง สี่สิบจุดห้า องศาเซลเซียส นอกจากการวัดอุณหภูมิร่างกายแล้วยังมีวิธีสังเกตอื่นอีก น้องจะอ้าปากหายใจ หายใจเร็วและแรง ซึ่งจะเป็นอาการตามคลิปที่เห็นอยู่ในตอนนี้ พี่หมอจึงต้องรีบเร่งลดอุณหภูมิร่างกายของน้องลง ทั้งต้องช่วยเช็ดตัวรวมถึงการให้น้ำเกลือ ซึ่งในการให้น้ำเกลือก็จะช่วยทั้งในเรื่องของการลดอุณหภูมิร่างกายลง และแก้ไขภาวะ dehydration หรือภาวะขาดน้ำนั่นเอง และที่พี่หมอกำลังทำอยู่ตอนนี้ คือกำลังประเมินว่าน้องแครอทขาดน้ำอยู่ในระดับใด หลังจากที่พี่หมอแก้ไขภาวะ heat stroke และภาวะขาดน้ำได้แล้ว ก็เริ่มทำการตรวจร่างกายในเรื่องอื่นๆ ว่ามีอะไรที่ผิดปกติอีกบ้าง ซึ่งก็ได้พบหมัดจำนวนมากที่ตัวน้อง พี่หมอจึงทำการหยดยากำจัดหมัดให้ และปัญหาสำคัญที่พี่หมอกังวลคือ น้องขาดสารอาหารจนกล้ามเนื้อฝ่อลีบทำให้เดินไม่ได้ เมื่อปัญหาใหญ่ของน้องแครอทคือการขาดสารอาหาร จนทำให้กล้ามเนื้อฝ่อลีบส่งผลให้เดินไม่ได้ และเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าการที่น้องเดินไม่ได้เป็นระยะเวลานานๆมีผลให้ระบบประสาทส่วนปลายตอบสนองได้ช้าลงด้วย เนี่ยค่ะ ตามคลิปเลยน้องแทบจะก้าวขาไม่ออกอยู่ละ ดังนั้นถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปน้องก็มีสิทธิ์ที่จะเดินไม่ได้ตลอดไป และที่พี่หมอการได้บอกไปตั้งแต่ในตอนต้นนะคะว่า น้องแครอทคือแมวจร ดังนั้นบุคคลที่มีความเกี่ยวข้องจะมีอยู่สามฝ่ายด้วยกันนะคะ หนึ่ง พี่หมอการทำหน้าที่ในการรักษา สอง พี่หนิงเป็นผู้อุปการะในเรื่องค่าใช้จ่ายในการรักษา และพาน้องมารักษา ส่วนบุคคลที่สามคือคนที่ทำหน้าที่ในการดูแลน้อง ในขณะที่อยู่ที่สำนักงานที่พี่หนิงทำงานอยู่ ในตอนแรกพี่หมอก็ได้จัดยากิน เพื่อให้คนที่ดูแลป้อนน้องแครอทแต่สรุปคือป้อนไม่ได้เพราะน้องกัด รวมถึงน้องก็ยังไม่กินน้ำไม่กินอาหารด้วยตัวเอง ปล่อยไปแบบนี้ไม่ดีกับน้องแครอทแน่ พี่หมอจึงนัดให้พาน้องแครอทมาที่คลินิกในทุกวัน เพื่อที่จะป้อนยาอาหารและน้ำให้กับน้อง รวมถึงให้น้ำเกลือและทำกายภาพบำบัด แต่แมวต้องกินยาแต่ป้อนไม่ได้ทำยังไงดี มาดูเคสจริงกับพี่หมอการกัน ถ้าหากได้ยากินกลับบ้านแล้วเราป้อนโดยตรงไม่ได้ พี่หมอแนะนำให้มีอุปกรณ์เอาไว้ตัดและบดยาแบบนี้นะคะ จะช่วยลดความเสี่ยงจากการที่เราจะโดนกัดจากการป้อนยาโดยตรง รวมถึงไม่ทำให้แมวเครียดเกินไปจากการถูกบังคับ นี่ค่ะ พี่หมอก็เอายาทุกอย่างที่น้องต้องกินมาบดรวมกัน วิธีการบดก็ไม่ยากเลยนะคะ แป๊บเดียวก็ได้ยาที่บดเป็นผงเรียบร้อย จากนั้นก็นำอาหารเปียกที่เหมาะกับโรคที่น้องเป็น ซึ่งเรื่องนี้เพื่อนๆสามารถขอคำแนะนำจากคุณหมอที่รักษาน้องหมาน้องแมวของเราได้เลยนะคะ เทคนิคสำคัญที่พี่หมอจะฝากไว้ก็คือ อาหารที่มียาผสมอยู่ จะต้องถูกป้อนให้หมดก่อนเพื่อให้แน่ใจว่าน้องแมวได้รับยาครบถ้วนจริง เมื่อคลุกอาหารและยาเข้ากันเรียบร้อยแล้ว ก็ใช้ไซลิงดูดอาหารที่มียาผสมอยู่ขึ้นมา นี่ค่ะ ป้อนเข้าไปด้านข้างปากแบบนี้ เท่านี้น้องก็ได้กินยาแล้วค่ะ รักษาผ่านไปหกวันทำไมน้องแครอทยังมีไข้ อาการไม่ดีขึ้นไม่ยอมกินอาหารไม่ยอมกินน้ำ นี่คือคำถามจากคนดูแล เมื่อพี่หมอได้ยินแบบนี้ก็เกิดความสงสัยเหมือนกันค่ะ โดยในทุกครั้งที่แครอทมาพบพี่หมอจะตัวร้อนและมีไข้ก็จริงแต่
น่ะเห็นไหมเขา grooming ตัวเองด้วยนะคะ
นี่ค่ะหมู เออน่ะปกติถ้าไม่สบายแล้วเขาก็คงไม่อยากทำอะไรแบบ
ใช่
ทำอะไรตัวเองไม่ได้หัวเหอยุ่งอะไรเงี้ย
เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าน้องสามารถ grooming ตัวเองได้ เมื่อป้อนอาหารก็กลืนได้ดี และดูมีความอยากอาหาร แม้แต่น้ำก็เลียกินได้เอง
เก่งจังเลยอุ้ยกินน้ำแครอทกินน้ำเหรอลูก
สิ่งที่พี่หมอได้เห็นน้องแครอทได้ทำในตอนที่อยู่คลินิกช่างแตกต่างจากคำถามที่ได้รับในตอนต้น เมื่อเป็นเช่นนี้พี่หมอจึงได้คุยกับพี่หนิงอย่างจริงจังว่าเราต้องทำการพิสูจน์ในเรื่องที่คนดูแลตั้งคำถามที่ว่าน้องไม่ดีขึ้นนั้นเกิดจากขั้นตอนใดกันแน่ อย่างแรกบุคคลที่มีความเกี่ยวข้องจะเหลือเพียงแค่สองฝ่าย หนึ่ง พี่หมอกานทำหน้าที่ในการรักษาและดูแลน้องแครอทในช่วงกลางวัน สอง พี่หนิงทำหน้าที่ในการอุปการะค่าใช้จ่ายและดูแลน้องในช่วงกลางคืน บทพิสูจน์ได้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่คืนวันที่หกของการรักษา พี่หนิงได้พาน้องแครอทกลับไปนอนพักที่บ้าน และพี่หมอเชื่อว่าตั้งแต่คืนนี้โลกของน้องแครอทจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เช้าวันที่เจ็ดของการรักษา และในทุกๆวันหลังจากนี้ พี่หมอกานจะไปรับน้องแครอทที่บ้านพี่หนิงเพื่อมาทำการรักษา และพี่หมอจะเป็นคนดูแลน้องแครอทในช่วงกลางวันเอง
สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกเขาขยับเคลื่อนที่ได้อยู่นะเคลื่อนที่แบบไม่ได้อยู่ที่เดิมทีอย่างเดียวเออมีแต่ไม่ค่อยเห็นอีกก็ขี่ก็ร้องก็เออแบบส่งเสียงมีร้องมีอะไรอยู่ไงด้วยอาหารก็เลื่อนเลื่อนแต่ว่า
อ่า นี่นี่นี่ เออ อ่า
พี่เลยให้อาหารเม็ดเมื่อคืนก็เออเผื่อไม่ได้สังเกตง่ายแต่ก็ก็เหมือนไม่ไม่ไม่เพิ่มลงเท่าไหร่
อ่า แครอทแครอทไปหรอปะเดินทาง
แต่คือส่งเสียงร้องอะไรก็อันนี้ขึ้นแล้วแสดงว่าเขา
อืม
ตอบ
ถึงคลินิกของพี่หมอกานแล้วนะคะ ร้านของพี่หมอตั้งอยู่ที่โครงการอุบลสแควร์บาซ่าสอง ปะเราพาน้องแครอทเข้าร้านกัน
ยังไงคะ อุ้ยอุ้ยจะไปไหนอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะไปไหน
พี่หมออยากให้เพื่อนๆจำภาพนี้เอาไว้นะคะ แม้แต่แรงจะขยับตัวน้องแครอทยังไม่มีเลย ในแต่ละวันของการรักษาพี่หมอจะต้องป้อนอาหารสามเวลา เช้า เที่ยง เย็น เพื่อให้น้องได้รับสารอาหารให้ได้มากที่สุด รวมถึงการเข้าน้ำเกลือและก็การให้ยา และที่สำคัญนี่เลยค่ะการกายภาพบำบัดพาน้องออกกำลังกายในทุกวัน
อ่าดีชอบไหมลูกชอบไหมคะ ชอบไหมคะ อุ้ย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 แครอทอยากเดินแล้ว แครอทตั้งท่าหน่อยไหมแครอทตั้งท่านะคะอ่าตั้งท่าสิ ตั้งท่าสิเออตั้งท่าลูกต้องฝึกต้องฝึก ต้องฝึกนะคะอ่าต้องฝึก
ดูนะคะน้องแทบจะทรงตัวไม่ได้เลย แต่พี่หมอก็ไม่ถอดใจค่ะเพื่อน้องแครอท ในช่วงกลางวันพี่หมอก็จะมีการอัปเดตกับพี่หนิง ในส่วนอาการของน้องในแต่ละวัน และการรักษาที่ทำให้ วันแรกที่เราได้เริ่มบทพิสูจน์ก็มีเซอร์ไพรส์เลยค่ะ คือน้องไม่มีไข้เลย ซึ่งต่างจากทุกวันที่ผ่านมา
แครอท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 มาถึงแล้วลูก อ่า โอ้มาถึงแล้ว มาถึงแล้ว อืม แครอทถึงแล้วนะคะ อ่า
และนี่คือวันที่สิบของการรักษาน้องแครอท
ไม่มีไข้ สามแปดจุดเก้า โอเคน้องแครอทเนี่ยนะคะตั้งแต่เราเอามารักษากันเองนะน้องก็เริ่มไม่มีไข้เลยในทุกๆวันนะคะก็ถือว่าการตอบสนองค่อนข้างดี
เรื่องไข้หายห่วงแล้วแต่จนถึงวันนี้น้องยังไม่อึและอีกปัญหาสำคัญคือน้องยังมีความกลัวและกังวลสังเกตตอนนอนนะคะน้องนั่งหลับ
น้องแครอทอึแล้วนะคะ
ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้วันที่สิบสองของการรักษาเมื่อเห็นน้องแครอทอึแล้วพี่หมอก็สบายใจเพราะก่อนหน้านี้ที่น้องไม่อึก็กังวลว่าน้องจะมีปัญหาท้องผูกตามมาดังนั้นในเรื่องอาหารที่ให้พี่หมอจึงเน้นในการป้อนอาหารเปียกและป้อนน้ำบ่อยๆแต่ในกรณีนี้ที่น้องแครอทใช้เวลาในการสร้างอึนานอาจเป็นเพราะร่างกายที่ขาดสารอาหารมาเป็นเวลานานเมื่อได้รับอาหารเข้าไปก็ถูกดูดซึมไปใช้หมดเอาล่ะค่ะงานต่อไปคือการทดสอบว่าน้องแครอทเริ่มมีความอยากอาหารมากขึ้นหรือยังและสามารถกินอาหารเม็ดได้เองหรือไม่แต่ตอนนี้อยู่บ้านพี่หมอและเจ้าของอาหารเม็ดคือ
พี่เหมียวเหมียวค่ะ น้องแครอทมาแวะพักกินข้าวที่บ้านนะ ให้น้องอ้วนอ้วนพุงใหญ่ๆเหมือนหนูเลยนี่เห็นไหมนี่พุงใหญ่ๆเหมือนหนูนะคะ นะคะ นะ แบ่งอาหารให้น้องแครอทหน่อยนะลูกนะนี่นี่นี่อาหารนี่ นี่อาหารของหนูนี่หนูกินแล้วหนูชอบนะเดี๋ยวเอาไปให้น้องแครอทนะ
เรามาดูกันนะคะว่าน้องแครอทจะกินอาหารเม็ดที่เราให้กันหรือเปล่า
กินสิลูก กินนะ
อ่ากินได้แบบนี้แสดงว่ามีความอยากอาหารแต่เพื่อนๆสังเกตนะคะว่าน้องยังมีความกลัวและกังวลแต่ถึงอย่างนั้นก็กินจนหมดเกลี้ยง
โอ้โหเกลี้ยงเลย เก่งมากๆเก่งมากลูก เก่งมากๆเลยเดี๋ยวพักผ่อนนะคะ น้องมาแวะพักกินข้าวลูก ไปไปเที่ยวของเรา หัดเดินลูกหัดเดินไหมหัดเดินเองไหม ดูนะคะยังผอมอยู่เลยกล้ามเนื้อยังฟีบอยู่เลย
สำหรับเคสน้องแครอทเนี่ยนะคะนอกจากจะต้องได้รับการรักษาทางด้านร่างกายอย่างเข้มข้นแล้วปัญหาทางด้านจิตใจก็ต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วนเช่นเดียวกันเพราะไม่ว่าจะเป็นการนั่งหลับหรือแม้แต่การหวาดระแวงในขณะกินอาหารนี่คือความกลัวและกังวลที่แครอทมีและแล้วเมื่อถึงวันที่สิบสามของการรักษาเราก็ได้เห็นน้องแครอทนอนอย่างเต็มอิ่มด้วยความรู้สึกอุ่นใจทั้งหมดนี้ก็ด้วยความรักที่เรามอบให้ค่ะ
มีแต่คนรัก มีแต่คนรักพี่ตุ่นซื้อขนมให้หนู
มาดูนะว่าน้องจะดีขึ้นแค่ไหน
ว้าย หอมแก้ม แครอทหอมแก้มอีกแล้วแครอทหอมแก้มไหม อุ้ยชอบหอมแก้มนะคะแครอท
และที่สำคัญกำลังใจจากคนนี้
แมวป้อนน้องเนาะน้องมาแวะกินข้าวนะคะ